สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับที่สาขาสี่นะครับ อัปเดตช่วงเดือน สิงหาคมนะครับ เดือนวันแม่แห่งชาตินะครับ จัดโปรโมชั่นที่สาขาสี่นะครับ ที่ บริษัท พิทักษ์บุรีรัมย์จำกัดนะครับ อยู่ใจกลางอำเภอลำปลายมาศนะครับเยื้องๆกับโลตัส ลำปลายมาศเลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า ครับผม ที่นี่ก็จำหน่ายรถไถมือสองนะครับ รถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อนะครับผม อ่า มาอัปเดต ที่หน้าร้านรถเช่าก็ยังมีนะครับรถเช่าช่วงนี้ก็ เงียบๆอยู่ อ่า
รถเช่า
ทำนาเขาก็เริ่มทำนาจะเสร็จแล้ว ก็รอดู ช่วงกู้มัน
มีรถกลับเข้ามาบ้างหรือยังครับที่เช่าไป
อ่าตอนนี้ยังยังติดเช่าอยู่ครับสองคัน
ยังติดอยู่เนาะ
ครับ ก็
อยู่ที่ร้านมีอยู่สองคัน
ครับ
นะครับ คันใหม่เลยนะ
อัปเดตคันแรกเลย นะครับคันแรก M คูโบต้า เอ็ม เก้าพัน คันนี้ เก็บรถซึม เรียบร้อย ด้านหน้าผ่านหลัง จากสองแสน สามหมื่นเก้าพัน วันนี้เอาสองแสนพอ
สองแสน
ด้านหน้าผ่านหลัง เราสองแสนบาท ส่งฟรีสามร้อยโล น้ำมันหมด โอเคน้ำมันหมด
น้ำมันหมด
ไม่เป็นไร ก็แถมด้านหน้ากับผานหลัง ผานหลังเป็นผานผานหลังเป็นผานสาม อ่า เอาไปแบบเร็วๆเลย คันนี้ก็คูโบต้าเอ็มอ่า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ก็ จากแสนเก้าหมื่นเก้าก็ด้านหน้าผานหลังเอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นเก้า
แสนหกหมื่นเก้า
ครับ แอล สี่ห้าจะมีอยู่ทั้งหมดสามคันราคาเดียวกันเลย แสนหกหมื่นเก้าด้านหน้าพันหลัง อ่ะเราดู
มีอยู่กี่คันนะครับ
สามคันครับตอนนี้
สามคัน อยู่ที่ไหนบ้างครับ
อยู่ที่สาขาหนึ่ง สาขาหนึ่งอยู่คันหนึ่งแล้วก็สาขาสองคันหนึ่งแล้วก็ที่นี่คันหนึ่ง
ครับ
ไฮดรอลิกหลังใช้งานปกติครับ อ่ะอันนี้ก็ด้านหน้าผ่านห้า พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวใส่ให้ อ่ะเอาเข้าจอเลย ยี่สิบสี่แรง สามหมื่นห้าคันนี้
สามหมื่นห้า
ครับตัวเปล่า คูต้า L สองสี่ศูนย์สอง ดี ที ข้างขาว สามหมื่นห้าพันบาท ใช้งานได้ปกติ
พี ที โอ ปั่นได้ปกตินะครับ สองสี่ศูนย์สองตัวเปล่า สามหมื่นห้า
อ่าคันนี้คูโบต้า แอล สองหกศูนย์หนึ่ง มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้า ผานเป็นผานสาม
พันสาม
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้า
ฝากระโปรงมี รถรถ เอาฝากระโปรงครอบนะ อ่า ใช้งานได้ปกติครับด้านหน้าผานหลัง ห้าหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ไม่ได้ส่งนะครับ ราคานี้ลูกค้ารับเองแต่ถ้าว่าให้ส่งให้ก็มีค่าส่งเพิ่มเติม ลองเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ ถัดมา คูโบต้าตัวนี้ก็แยกอะไรอยู่นะครับ แอล สี่ห้า
L สี่ห้า
อันนี้หม้อน้ำไปแล้ว หม้อน้ำไปบางโคนล้อไปอ่าจะได้ตัวไหนทักมาครับเครื่องติดได้นะแต่ว่าเครื่องก็มีไอ ปั๊มไฮดรอลิกไป อ่าครับ
แยกอะไร
อ่า ฮีโร่สไลด์ยังอยู่ห้าแสนบาท รถสี่ล้อกลางก็จะอยู่นะครับ สี่หมื่นบาท
สี่ล้อกลาง
ครับ
สี่หมื่น
รถไถยูโร ยูโรเก้าสิบแรง อันนี้ขายตามสภาพเอาไป เอาเอาไปแสนหนึ่งไป
หนึ่งแสน
ตัวนี้จะเป็น
ยูโร
ตัวนี้จะเป็นเป็นผานรถยี่หกแรงเมื่อกี้ผานสี่
เก้าสิบ อ๋อตัวนี้
ใช่ ยูโรเอาไปแสนหนึ่งพอ ตามสภาพ โฟกลิฟ โฟกลิฟใช้ได้ไหม
ไม่ได้ใช้สักพัก
หรอ
แต่ก็ใช้ปกติต้อง
ลองไปเช็ค
ตัวนี้แหละครับ
อ่าโฟกลิฟตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลโควัสุสองต่อสองจุดห้าตัน คันนี้ตามสภาพ เอาไปห้าหมื่นนะ
ห้าหมื่น
ดีเซลเกียร์ออโต้ด้วย
ตามสภาพนี่มันคือยังไงครับ
ก่อนหน้านี้ก็ใช้ปกตินะ
เครื่องติดไหม
คือเขาขับได้ปกติ แต่ก่อนที่นี่ใช้ตัวนี้
ครับ
เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
แล้วตอนนี้สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่แน่ใจ จอดนานละ
อ๋อ
จอดประมาณสองสามเดือนแล้ว ใช่ไหมเดือนเดียวโอเค
จอดหนึ่งเดือนแล้ว
อ่าฮะ
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทเอาไปเช็คเอา แล้วก็เหลืออีกคันหนึ่ง สาขาสี่ รถก็มาเรื่อยออกเรื่อย คันนี้เป็นแชมป์ วาย ที โอ วาย ที โอ สี่ห้าสี่ อุปกรณ์ด้านหน้าพันหลังจากแสนหกเก้าเอาไปแสนสามเก้าไป
แสนสามเก้า
อ่ะตัวนี้กำลังเก็บรถซึมให้แป๊บหนึ่ง
กี่แรงนะครับ
สี่ห้าแรง
สี่สิบห้าแรง
ครับ
สามสูบนะ
ว าย ที โอ สี่ห้าสี่ สามสูบสี่ห้าแรง เครื่องเกียร์ดีเลยคันนี้ เก็บรถซึมให้พร้อม
สวยเดิม
ด้านหน้าผ่านห้า ส่งฟรีสามร้อยโล ยังไงก็อ่าต้องขอกลับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การอุปการะคุณสินค้าของทางบริษัทให้การติดตาม คลิปของทางบริษัททุกคลิปทุกวิดีโอที่ลงนำเสนอไปนะครับผมยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับต้องการรถแทรกเตอร์มือสองตามสภาพหรือว่าปรับสภาพรถเกี่ยวรถ รถเกี่ยวรถข้าวอ่า ติดต่อสอบถามได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับผมรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าจะเป็น อะไรรถเกี่ยวมือสองนะครับมีอะไรรถไทยมือสองมีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผมสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอสำหรับคลิปนี้ต้องขอ อ่าอำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะผม มีแต่สิ่งที่ดีหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับผมเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมสวัสดีครับ